มาดูกันนะครับนะข้อนี้เป็นข้อสอบสอวนปีล่าสุดนะครับอ่านโจทย์ตามมันก่อนนะโจทย์เขาบอกว่าความต้านทานหนึ่งร้อยตัวเนี่ยมีค่าความต้านทานในหน่วยกิโลโอห์มเป็นหนึ่งถึงร้อยกิโลโอห์มนะครับนำมาต่อขนานกันหมดจะได้ความต้านทานลัพธ์กี่โอห์มนะโอ้ข้อนี้นะครับน้องบางคนบอกโคตรง่ายนะครับเพราะว่ามันคือความต้านทานหนึ่งร้อยตัวมาต่อขนานกันนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะถ้าอยากหาสูตรความต้านทานรวมเนี่ยก็หนึ่งส่วน R รวมนะครับนะ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สาม บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งร้อยเนาะเพราะว่ามันมีความต้านทานมาต่อหนึ่งร้อยตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยความต้านทานมันก็ไล่ไปเนาะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหน่วยเป็นกิโลโอห์มเนาะถูกป่ะ เขียนเป็นพี่ขอเขียนเป็นกิโลโอห์มกำลังลบหนึ่งแล้วกันนะ คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ย ไอหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามไปเรื่อยๆถึงหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยแล้วก็ไม่รู้สูตรของมันถูกป่ะเนาะหลายๆคนก็ไม่รู้จักสูตรนี้เนาะแต่ว่าโจทย์เขากำหนดมาให้แล้วว่า ถ้าเรามีหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วน n เนี่ยแล้วก็ลบกับ log n เนี่ยจะมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด เนาะจากสูตรนี้เนี่ยมันก็เป็นการบอกว่าหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วน n เนี่ยมันก็จะมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด บวกกับ log ของ n เนาะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากรู้คำตอบของค่าค่านี้จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับเอา ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด บวกกับ log ของหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับนะหน่วยเป็นกิโลโอห์มกำลังลบหนึ่งถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นติดเศษส่วนอยู่นะครับ คราวนี้ log หนึ่งร้อยเนี่ยครับโจทย์เขาก็ไม่ได้บอกมาตรงๆเนาะแต่โจทย์เขาบอก log สิบมาให้ว่ามีค่าเท่ากับ สองจุดสามศูนย์สาม เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย log หนึ่งร้อยเนี่ยพี่ก็ เขียนมันออกมานะครับนะเป็น อ่า log ของสิบกำลังสองนะหน่วยเป็นกิโลโอห์มกำลังลบหนึ่งถูกป่ะแล้วก็ตบกำลังไว้หน้า log นะก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด บวกกับสอง log สิบซึ่ง log สิบเนี่ยโจทย์เขาก็บอกมาแล้วว่าเป็น สองจุดสามศูนย์สาม นะครับนะก็เป็น สองจุดสามศูนย์สาม หน่วยเป็นกิโลโอห์มกำลังลบหนึ่งนะครับนะบวกกันเสร็จสับเรียบร้อยตรงนี้นะครับนะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ด บวกกับ สี่จุดหกศูนย์หก นะครับนะบวกด้วยมือเลยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สามทดหนึ่ง แปด หกบวกห้าเป็นหนึ่งทดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งแปดสาม กิโลโอห์มกำลังลบหนึ่งนะครับถูกป่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วน R รวมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโจทย์เขาอยากรู้ R รวมก็ง่ายแล้วนะครับก็จะได้ว่า R รวมก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้าจุดหนึ่งแปดสาม กิโลโอห์มนั่นเองนะครับเออมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หารด้วย ห้าจุดหนึ่งแปดสาม โอห์มนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอหารกันเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยออกมาจะมีค่าประมาณเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามโอห์มนั่นเองนะครับนะหารด้วยมือออกมาเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะก็ข้อนี้ง่ายมากนะเป็นเรื่องของการหาค่าความต้านทานรวมธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเป็นแบบขนานกันทั้งหมดเลยด้วยเนาะเพียงแค่ว่าโจทย์เขากำหนดสูตรอันนี้มาให้นะครับเราก็ต้องใช้สูตรนี้ให้เป็นเนาะ